สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาพูดคุยกันเรื่องของกระสุนนะครับ มีกระสุนยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เชื่อว่า ผู้ใช้ปืนบ้านเรานั้น รู้จักนะครับ แล้วก็นิยมคุ้นเคยด้วยนะครับ ก็สืบเนื่องจากเขานั้นมีราคาค่าตัวที่ไม่แพงนะครับ แพงกว่ากระสุนของไทยเรานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่แรงกว่ากระสุนของไทยเราพอสมควรนะครับ กระสุนยี่ห้อนั้นนะครับ ก็คือยี่ห้อ Magtech นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าไอ้ Magtech เนี่ยมันที่ตัวลูกเขา มีตัวอักษรอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Magtech ก็เป็นเหมือนชื่อบริษัทนะครับ แต่ว่า ยี่ห้อ CBC นั้นก็เป็นแผนกแผนกหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมแปลไม่ผิดนะครับ วันนี้ผมมีกระสุน.38 ยี่ห้อ CBC ครับ กระสุนนี้แรง ใช้ได้เลยนะครับ จากอดีตที่เคยหาง่ายนะครับ ราคาก็เป็นมิตรกับชาวปืนพอสมควรนะครับ ทุกวันนี้หาไม่เจอเลยนะครับสำหรับกระสุนนอกนะครับ.38 CBC ยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าใครยังหาเจอนะครับ ก็จะเป็นกล่องสีฟ้าๆนะครับ รุ่นนี้เป็นน้ำหนักหัวกระสุน 158 เกรนนะครับ เป็นลูก reed round nose นะครับ กระสุนหัวหนักนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งดูในความเร็วของทางโรงงานนะครับเขาก็ระบุไว้ว่า ได้ความเร็วที่ 755 ฟุต ต่อวินาทีนะครับ ยิงจากลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ เนี่ยนะฮะพลังงานก็ 200 ฟุตปอนด์โดยประมาณนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แรงนะครับ ถือว่าแรงเลยนะฮะถ้าใครที่เคยใช้ก็จะรู้นะครับ กระสุน Magtech ซึ่ง บางรุ่นก็ ตีตา CBC บางรุ่นก็ตีตา Magtech นะครับ เข้ามาในบ้านเราก็หลายขนาดนะครับ ผมเคยเห็น Magtech หรือว่า CBC เนี่ยแหละก็ ประมาณ 4 ขนาดนะครับ จะเป็น.45 เป็น.38 Special อย่างนี้นะครับ เป็น9 มมนะครับ เป็น357 Magnum ก็ล้วนแล้วได้พลังงานที่สม่ำเสมอนะครับ แรงกระแทกกระทั้นดีนะครับ แล้วก็ราคาเป็นมิตรด้วยตามที่ว่าไว้ข้างต้นนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องกระสุน CBC แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูเลยว่ามี แบบไหนบ้างนะครับ แต่ผมไม่ได้ขายนะครับ เท่าที่ผมมีนะครับ นี่ก็เป็น.38 CBC นะครับ.38 Special นะครับ แต่ว่า Magtech เขามีความคล้ายกันอยู่หลายประการนะครับ ก็คือมาตรฐานของเขานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้.357 357 Magnum CBC นะครับ นี่นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ จอแก๊ปนะครับเขาจะมีการย้ำ เพื่อให้จอแก๊ปนั้น แน่นกับปลอกกระสุนนะครับ CBC จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยผมพยายามส่องดูแล้วก็ เนี่ยนะฮะ จอแก๊ปก็จะมีการย้ำไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น357นะครับ หรือว่าเป็น38นะครับ นี่นะฮะ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับแรงเลยแหละนะครับ แล้วก็นี่ครับ9 มมนะฮะ CBC นะครับ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ก็แรงนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยมีแค่นี้แหละฮะ.45มีแล้วนะฮะ9 มม.38แล้วก็357ยี่ห้อ CBC นะครับ ถ้ารู้อย่างนี้ก็ ซื้อเก็บไว้เยอะๆสักก็ดีนะของดีๆอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้หาไม่มีแล้วนะครับ ถ้าใครหาได้ก็หาซื้อเก็บไว้นะครับเป็นกระสุนที่ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับในสำหรับ สายตาของผู้ใช้ปืนบ้านเรานะครับ แรง ใช้ได้นะครับแต่ราคานั้นก็ ไม่แรงไปกว่ากระสุนไทยทั่วๆไปนะครับ แรงไปกว่ากันนิดๆหน่อยๆนะครับราคานะครับ แต่ว่าอานุภาพกระสุนใช้ได้เลยนะครับกระสุน CBC เป็นกระสุนที่ผลิตมาจากบราซิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีราคาน่าคบหานะครับ ก็ท่านใดมีก็ เก็บไว้ใช้ดีๆนะฮะเก็บไว้ใช้ติดปืนนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเขม่าจะเยอะนิดหนึ่งนะฮะควันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับสำหรับกระสุนยี่ห้อ CBC นะครับ กล่องสีฟ้าเนี่ยนะครับ.38นะครับถ้าใครหาเจอก็น่าจะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำกระสุนใช้งานกันประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ไม่อยากจะเจาะลึกอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นกระสุนที่เอาละผู้ที่ใช้ปืนก็อาจจะเคยเห็นหลายท่านนะครับ ก็ลองหามาใช้กันนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้าพบกันครับผม ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ